เฟยมาปนมา ห่อยามคำไม่สิหามาหาบากไม่มาให้บะพี่ฉันยามจะกันจังสีห้องกับพี่มาตายป่ามมาพี่เอ้ยเนี่ยไผ สิเดินมาพาย นะกายอาสุ มบ่ไร เลยนะพอยามคำไม่สิมาปากว่าโอ้ยยำสิเขาจะบนนอนมาบัดนี้ตกมาคอมบ่มีบอนสิอาศัยมีแต่เสียงไงไรว่ากองูดังโกน นกตัว มันมา ว่าที่เป็นดอกกันดอนมากเลย ฟังมาก็ได้ มันมาห้อง พันยงทองขันเข้าคูมันเข้าคู เขาคูอาตากะไรยังเจ้านี้นั้นอัศจรรย์บอนหันมันเป็นทงน้ำตังนางวันที่มาอยู่ป่าดงสันนีให้นางเสือ ขันมาลง ขึ้นมาตั้งสากรขึ้นมาเรียงของกันหาใจให้เขาใหญ่ปันเดือให้เขาใหญ่สันโวให้เขาสูงทำเพียงหัวเพียงเจ้าหัวจังคอยหา วันนี้เอ้ย เนี่ย เอ้ยนะ สาม โอ้ เจ้าเทลา จบ นี้เทมาที่ว่าพันมวลพอสมควรสิ้นสังรอบาคนเดียว ลาทางหอธรรมะแก้วบอนในนั้นเทศนาลาทังขันมานอกจานเจียเข้าลาทั้งโอเถาตั้งโอจานทั้งมาเสียงลาทั้งลูกทั้งเทียนลาทั้งหูพระวิเต้นอยู่ตามผาเต้นเพื่อนนา ลาทั้งสิ่งแกงขัวหอมนุ่ยว่าผู้สุยานลาทั้งปันความคุ้มสมเสือมูสุแนวลา กันมาเกล กะหังพอปุ่นร้อง ลาทั้งสองผู้หันสิห่างไกลเลือเจ้าลาทั้งปีทั้งเป็นมันไหลท้องมาเลี้ยวทองลาทั้งปองเยี่ยมน้อยที่เคยเข้าเจ้ามันบางเอ้ยลาทั้งขันตาน้ำกะไว้คำหอมอูเอ็มอย่าได้ถึงกันแห่งให้ติมล้วนไม่ดูลืมลาทั้งเปิดเปิงตุมนะฮะกองเพนเอ้ยท่านเนื้อกู ลา ลาทั้งหมู่หิงน้ำนาทั้งสงหมู่เจ้าอ้อยจงมันศาสนาลาทั้งสามเณรน้อยผู้เราคอยอุปถากนี่นี่อยู่ว่ากูนี่ไหมนี่ว่าเออ ลาทั้งสามเณรน้อยให้เราคอยอุปถากสิได้พาปากเจ้าไก่ข้างหังมูเนนตื่นลงสังวิต้มกะหานาคุณเทกะทุนในนินเด้อปฏิวัติคุณว่าจันที่ยืนตูตูแดงวันเสาร์เอาละนอเขานี่สิแถมพรเนินเสงสาธุสาธุเด้อให้โยมเจ้าอยู่มีแต่ดีแต่ความสุขให้โยมเด้ออย่าได้มีความอย่ามีความทุกข์สิ่งใดอย่ามาไกลอันตรายอย่ามาพออันตรายอย่ามาพอสุขีหรือพวกทานมาฟังทำมือนี่ให้ดีบนกูทุกคนขั้นเจ้ากินทานสั่งเพี้ยนจังหันหรือตากบาเกิดชาติใดให้พบมือเกี้ยวมานี่เล่มตาเสน ขั้นมุเจ้าเฮ็ด ปลูกมันสำปะหลัง ให้หัวใหญ่ถกบกคาง ขั้นเจ้าปลูกยางพารายางเจ้าไปกรีดก็ให้ไหลออกจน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 จบ ขุนไปขายไหลมือละเจ็ดเป็ดลอยเอาเงินเลี้ยงนาบ้าลูกหลานนั่นละเด้อขอดาน อยู่ เดินนะ มาวันนี้ก็สิได้สั่งลานี่ไกลเวลาขณะที่สิสุนสิละทั้งเลอเจ้า ลาเลอปุ่งคนเท่าปุ่งเงานอนเอ้ย เสียง ลา เสียงที่ดังยวอนวอน วอนวอนพวกผู้เจ้าเหงานอนอยู่ข้างทางเอ้ยบุญกันเลยเราก็กันได้ยุ่งเดือ เอียง ฉันศิลาไปแล้วของเมื่อบ้านเก่าเลยน้องมาวัดนี้เข็มก็สิได้จากได้นายสิสั่งลาสารหวานสิไลละขมหมสิหาขันจ้องตองกะสิไลละตน คนเหลืองตายเอ้ยเจ้ากู ลน ดอกปทุมนี้ละบนจะได้ไกลจากน้ำไปถวายเจ้านอกผาไตคือจังนางอีกใคร สิได้จากคุณถึงผู้หนึ่งไปทางบนผู้หนึ่งไปทางน้ำข้ามสิไลละสิวหิวหุยเอ้ยสิละ เมื่อยเดือยกะสิไลมากูจูนโกนสิเอิ้นว่าสั่งแลนเจ้าผู้ตนตีเต้นเจ้าผู้ตนก็ตีเต้นเจ้าผู้ตนตีเต้นเจ้าผู้ติงหัวมันแก้ว แล้วศิลาพุทโธให้ตื่นบนอยู่เทิงป่าหนากะจิไก่บานเจียมนะเกลือศิลาเอ้ โอ้ยมาคามโกง นะ โอ้ยในนอ องค์จะได้งานำใจตอนนะองค์ก็จะได้จาก มันไปเข้าสู่บนดอย คอยกะที่ได้จากเจ้าพอความเหงาความหงอยคอยเอ้ยมาดีก่อนละเรือเพียง โอ้ ว่าจวงเป็นแล้วคือหอดใหญ่จิ๋วไว้หอดหมองนี้ โอ้ ว่าจำเป็นแล้ว แนวชินชะตามันผ่านเองแปลง เมียนสีดำเลื่อยเหลียวเล่นหน้าผู้ใดจังสิคือพวกพี่น้องนะ โอ้ยบ้านนาเอือเท้าว่าพี่น้องทุ่มเจ้า จังสิคือนั่น ละน้ำพวกลานลือ เออ เออ โอ้โห สาธุ